ซูเปอร์ฮีโร่ปะทะกับดาราช่อง 7 ครับ ใครชนะจะทะลุเข้าไปชิงชนะเลิศกับดาราฮอลลีวูดครับที่รออยู่ เดินลงสู่สนามนะครับ ใครที่กำลังดูอยู่นี่สามารถสนับสนุนคณะเก๊กฮวยมีฟองให้กับแอดมินได้นะ ผ่านทางช่องทางของ Donate นะครับ tipme.in.th นะครับ ตามลิงก์นี่เลยนะฮะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะฮะหรือจะกดไลค์กดแชร์นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางในการสนับสนุนผลงานเหมือนกันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ขายของหน่อย จ่าปองบอกติดต่อครัวเจ๊จิ๋มใหญ่มาออกรายอะไรเนี่ย ติดต่อครัวเจ๊จิ๋มใหญ่มาออกร้านขายหอยทอดที่นอกสนามครับ อ๋อ คู่นี้แหละฮะเจ๊จิ๋มใหญ่มาขายหอยทอด ขอบคุณวาร์ปดีๆจากพี่หล่อครับขอบพระคุณมากครับ SSIS-293 ลุยฮะ ไม่ใช่ว่าคู่นี้ลุยนะลุยครับไปเข้าห้องน้ำครับบอกวาร์ปไปแล้ว ซูเปอร์ฮีโร่เสื้อสีแดงนะครับในส่วนของดาราช่อง 7เสื้อสีฟ้า จ่ายมาสะดุดนิดหนึ่งยังได้บอลอยู่แต่ดาราช่อง 7ไปบีบแย่งบอลมาครอบครองได้ครับ หมายนนทพันธ์ก็เปิดยาวลุยเฮดแย่งมงไม่ถึงมาร์คราฟาโลมาที่ฮิวจ์แจ็คแมน เฮนรี่คาวิลต่อที่โทบี้แม็กควาย ไรอันเรโนครับแทงช่องนี้ด้านล่างโดนัทภัทรพลก็ถึงบอลหมายนนทพันธ์ก็หวดยาวออกมาเลยครับคุณลุยเฮสมงตั้งต่อมาที่ยูโรยศวัต ยูโรยศวัตโยกอย่างหล่อเท่แล้วมาที่โดนัทให้กับบูมกิดก้อง นารพีพัฒน์เปิดขึ้นไปด้านบนมงตั้งย้อนมาที่โนตวัชระบูรณ์ คุณโนตวัชระบูรณ์ครับให้ต่อที่บูมกิดก้องแล้วย้อนมาที่ออฟชนะพล นารพีพัฒน์ยังไงดีเลียงไม่ผ่านครับไปเข้าทางของคริสอีแวนแต่ข้างหน้านี่คือยังไม่มีเพื่อนวิ่งทำทางเลยครับเติมกันช้า แล้วตอนนี้ครับขึ้นทางซ้ายแล้วตวัดเข้าด้านในตอนย้อนมาที่โทบี้แม็กควาย คริสเตียนเบลครับ พริ้วหนีมาให้มาที่คริสอีแวนแล้วจะแทงมาสะดุดดิดดึงโดนัทภัทรพลเอาบอลลงมาได้สวยอยู่โรยศวัตก็ย้อนไปที่เอกรังซีโรจน์เลยครับ พี่เอกรังซีโรจน์ต่อมาที่มิกทรยามิกทรยาให้ไกลๆนะรพีพัฒน์มาที่พี่มิกทรยาก็เปิดยาวขึ้นไปด้านบนครับติดพอรัตดักได้สวยแล้วพอรัตแทงมาเลยครับที่แรนเรโดเตะไปก็เตะดาราช่อง 7เราให้มาตรงกลางยูโรยศวัตครับติดเครื่องมาแล้วด้านล่างมีโดนัทภัทรพลให้มาโดนัทภัทรพลจี้เข้าใส่มาร์คราฟาโลแล้วเปลี่ยนแกนข้ามฟากให้กับมาที่ออฟชนะพล โค้งเข้าบัลเลยต้องชกออกไปก่อนแล้วจังหวะ2พี่น้ำมงตั้งย้อนไปเข้าทางของ ซูเปอร์ฮีโร่สิแล้วซูเปอร์ฮีโร่จะสวนกลับมาเราแทงไปแล้วครับโอ้โหยังหลุด ลุยเวนอมใช้ความแข็งแกร่งแต่ไปแย่งบอลมาโคตรดีครับช่อง 7คือมาที่พี่เอกรังซีโรจน์ครับเอกรังซีโรจน์เล่นกับโน้ตวัชรบูรณ์ ออฟชนะพลก็คืนมาตั้งที่โน้ตวัชรบูรณ์ก่อนครับเปิดทะแยงมุมมาด้านล่างให้กับโดนัทโดนัทต่อที่ยูโรยศวัตรยูโรยศวัตเลี้ยงไปต่อไม่ผ่านครับเป็นบอลของคริสอีแวนคริสอีแวนแทงช่องนี้โคตรหล่อเท่หลุดมาแล้วโทบี้แม็กกว่าจะไหลต่อให้เพื่อนเข้าไปติดแนวรับของช่อง 7อีกครับพี่ออฟชนะพลครับให้กับบูมกิดก้องบูมกิดก้องต่อมาเข้าทางของเจสันโมโมอาครับ คุณผู้ชมมีคอมเมนต์เข้ามาเนาะจ่าปองบอกว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ไปพาสองคนนี้ออกมาทำงานต่อฮะ อยู่ร้านนารีบำบัดนานเกินไปแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นกับคุณลูกเพจ ไปเข้าซ่องกรีนะฮะไม่ยอมออกมาดู stream ฮิวแจ็คแมน ให้ที่ไรอันเรโน เปิดหยอดขึ้นไปด้านบนครับโทบี้แม็กควายหลุดจนถึงสุดเส้นหลังแล้วออกหลังไปเลยฮะ สุดท้ายจะเป็นลูกได้ตั้งเตะขึ้นไปของดาราช่อง 7ครับเราเล่นสั้นๆมาที่โน้ตวัชรบูรณ์ครับ น้ำระพีพัฒน์คืนมาที่โน้ตวัชรบูรณ์ เปิดยาวขึ้นไปที่ออฟชนะพลแล้วไหลต่อมาเข้าทางของเฮนรี่คาวิลคริสอีแวนต่อที่ไรอันเรโน ไรอันเรโนก็ย้อนมาที่โทบี้แม็กควายแล้วตวัดมาด้านล่างไปติดพี่วีวีรภาพครับอาจจะสกัดเคลียร์ท่ายากหน่อยแล้วบอลมันเข้าทางของซุปเปอร์ฮีโร่อีกครั้งหนึ่งแล้วปัดแล้วบอลเคลียร์มาตอนแรกมุมกล้องมันหลอกตานึกว่าปัดไม่ออกไปไหนครับมาร์คราฟาโลบังเอาไว้ก่อนเราต่อให้ที่คริสเตียนเบลคริสเตียนเบลย้อนมาตั้งที่ซูเปอร์แมนครับ ชิงไปชิงมาเรามาที่มาร์คราฟาโลมาร์คราฟาโลจะไหลต่อให้เพื่อนก็ไม่ดีอีกโหดูครับการพยายามแกะ pressing ของดาราช่อง 7 โดยทางฝั่งของซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยพยายามที่จะ pressing เร็วแต่ก็ไม่ได้ที่จะทำอะไร ช่อง 7 ได้มากนะครับเพราะช่อง 7 ก็เป็นทีมหนึ่งที่แกะ pressing ได้ดีและเร็วนะครับ ทอมฮาร์ดี้ ให้คริสเตียนเบล จ่ายไปติดขาพี่เอกราซิโร่แต่พี่เอกก็จ่ายบอลพลาดคืนให้กับ ซูเปอร์ฮีโร่แต่ช่อง 7 ก็ดักคืนมาได้ครับแม่งสู้กันอยู่หน้าปากประตูของดาราช่อง 7 นี่แหละฮะน้องน็อตบอกว่าสนับสนุนโดยธนาคารพากย์เองนักเลงพอครับทีมไหนชนะวันนี้ได้รถตู้ขนเงินพร้อมเงินสดจำนวนหนึ่งครับและแถมตำรวจไปด้วยครับโอ้โหนี่เงินปล้นจากธนาคารมาติโอ้โหเงินรางวัล พี่เจ้าอ้ำเกาะพยายามบอกแมนซิตี้เอาครับแมนซิตี้ไม่ใช่ครับชุดเหมือนเฉยๆครับเป็นช่อง 7ยอดมาลุยเฮดได้ซัดด้วยซ้ายโอ้โหแต่พอเบทานีตะคุบไปก่อน เปิดไปที่พอรัฐครับพอรัฐไหลต่อมาไปเข้าทางออฟชนะพลแล้วสุดท้าย จบครึ่งแรกครับเสมออยู่0-0ครับซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็ดาราช่อง 7นะครับ ขอขอบคุณ พี่เจ้าอ้ำเกาะพยายามครับโอ้โหติดตามสนับสนุนเป็น supporter มา 29 เดือนแล้วครับโอ้ขอบพระคุณมากๆครับ ถือว่าเป็นแฟนเพจที่ยังสนับสนุนมาด้วยตลอดจริงๆครับ เป็นแรงขับเคลื่อนที่ ให้แอดมินยังทำตรงนี้อยู่นะขอบคุณจริงๆครับ3 ปีแล้วครับเพจผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าช่อง YouTube ที่เพิ่งเปิดนะฝากติดตามด้วยแล้วกันนะเผื่อใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับสำหรับ YouTube แต่มุมนะครับดาราช่อง 7 สวัสดีคุณผู้ชมในช่องทางของ Facebook ตอนนี้12 คนนะครับสวัสดีนะครับ เปิดเข้ามาแล้วมงโอ้ยแล้วเคลียร์ออกมาก่อนครับตอนแรกเหมือนจะพลาดครับเจสันโมโมอา เคลียร์ออกมาได้โดนัทภัทรพลครับ ได้บอลอยู่แล้วไหลมาที่มิกทรยา นารพีพัฒน์ จี้เข้ามาแล้วไหลไปที่พี่วีวีรภาพยูโรยศวัฒน์ก็ถ่ายไปใกล้ๆที่โดนัทภัทรพลนะครับ โดนัทภัทรพลเอายังไงดี โดนัทภัทรพลเปิดมาด้านล่าสุดที่ออฟชนะพลครับ ออฟชนะพล บังเอาไว้ก่อน จะเปิดไม่เปิด ไม่เปิดอีกทีนึงแล้วเปิดเข้ามาเสาแรกได้โคกโอ้โห ยังไม่ได้ประตู อย่าบอกนะไม่จะจุดโทษอีก หัวจะปวดเลยนะถ้าไม่จุดโทษแบบ 4-5 ครั้งติดอะ เกินไป3คู่ที่ผ่านมาจุดโทษไปแล้ว2พอเบทานี่ครับจะเปิดยาวขึ้นมา เปิดโด่งๆยาวๆขึ้นมามงไปเข้าทางของซูเปอร์ฮีโร่ครับระวางยาวครับนี่ฮะลูกหากินของซูเปอร์ฮีโร่แต่ว่าแนวรับของดาราช่อง 7ยังทันครับ มิกทองระยะ มาที่ฝั่งซ้ายครับช่อง 7 จะขึ้นเกมยังไงดีฮะ สายมันแน่นครับเปลี่ยนมาขวาครับแล้วแม่นที่ออฟชนะพล พี่ออฟชนะพล มีเพื่อนวิ่งทำทางแล้วจะไหลต่อมาก็ลึกไปเข้าทางของไรอันเรโนครับ ไรอันเรโนย้อนให้กับเจสันโมโมอาแล้วเปลี่ยนไปด้านบนที่มาร์คราฟาโลครับ มาร์คราฟาโลยังไงดี มาร์คราฟาโลไหลมาที่เฮนรี่คาวิล คริสเตียนเบล คริสเตียนเบลย้อนมาที่ฮิวจ์แจ็คแมนครับ เปิดยาวขึ้นไปเข้าทางของโทบี้แม็กควายในขณะที่พี่หล่อเองนี่ก็เป็น supporter ให้กับเพจพากย์เองนักเลงพอมา 13 เดือนนะปีหนึ่งกับอีก1 เดือนครับขอบคุณพี่หล่อนะ ขอบคุณมากๆครับผมลุยเฮส มาร์ค รัฟฟาโล แทงมาเลยครับ เอสลามิลเลอร์ เล่นกับแรนเรโน ไรอันเรโนแหวกเข้าไปยูโรยศวัตรจะเคลียร์ไม่ขาดสุดท้ายผู้ตัดสินเหมือนจะเป่าให้ฟาวกับทางดาราช่อง 7นะฮะโอ้เกมคู่นี้แรกๆเหมือนจะมันหลังๆเริ่มที่เหมือนจะ จืดชืดลงไปหน่อยนะครับคุณผู้ชม จ่าปองบอกว่าร้านเกาะพยามเลดี้เปิดแล้วครับบริหารงานโดยพี่เสียอ้ำเกาะพยามเลยแหม นี่ก็ชงให้คนนู้นทีคนนู้นทีจ่าปอง เปิดยาวขึ้นไปครับ ช่อง 7พี่เวีย จะหม่งต่อให้เพื่อนก็เสียบอลค่อนข้างง่ายครับ บอลอยู่ที่ฮิวจ์แจ็คแมนครับวูล์ฟเวอรีนครับเปิดขึ้นหน้าไปที่สไปเดอร์แมน แอนด์แมนจะจ่ายไปต่อก็ติดพี่ออฟชนะพลนิดนึงครับวางยาวหยอดมาในกรอบเขตโทษโทบี้แม็กควายแล้วเคลียร์ออกหลังไปเลยครับ เป็นลูกได้เตะมุมของซูเปอร์ฮีโร่นะครับ พี่หลอกว่าถ้าเฟซเก่าไม่โดนแฮ็กนี่ การติดตามการเป็นสมาชิกก็น่าจะเท่าๆคุณอ้ำแน่นอนเนี่ยพี่หล่อนี่ก็ติดตามมาตั้งแต่โอ้โหเพจเปิดตั้งแต่แรกๆเลยฮะ สวัสดีคุณอาทิตย์ครับบอกว่าบักมาไม่แจ้งเตือนเลยฮะบัดโทษ ผมอุตส่าห์โพสต์รูปไว้ที่หน้าเพจ คุณอาทิตย์2 ชั่วโมง ผ่านไปคุณเพิ่งจะมารายงานตัว จะรั่ว แล้วเปิดเข้ามาครับมงแย่งกันอยู่แล้วมงเสยมาอีกที แรนเรโนให้กับโรเบิร์ตแพตตินสันครับ หยอดเข้ามาในกรอบขอโทษมงเคลียวไปไม่พัทรเดชก็มงเคลียวมาอีกทีหนึ่ง โรเบิร์ตแพตตินสันย้อนมาเจสันโมโมอาครับให้มาด้านล่างที่แอนโทนีแม็กกี้ ย้ำเข้ามาในกรอบเขตโทษมงย้อยๆครับปัดออกไปก่อนครับ แต่มุมอีกครั้งหนึ่งของซุปเปอร์ฮีโร่ครับบุกหนักจริงครับ บุกเป็นพายุยักษ์ใหญ่เลยฮะตอนนี้พายุลูกใหญ่ใช่ว่าพายุยักษ์ใหญ่เฉย จ่าปองบอกแจ้งเหตุแจ้งชุดเผชิญเหตุครับระงับเหตุกุลคแมกับกุลโบตากอ โบกาตอนอกสนามด้วยครับตอนนี้กำลังตีกันยับ มวยเขมรตีกันแหละ หัวจิปวดแล้วเตะมุมก็มาเสาไกลได้โคกก็ตรงตัวของไม้นนทพันธ์ครับ ยังรับเข้าซอง แล้วเปิดยาวขึ้นไป แย่งมงกันอยู่มาเข้าทางของแอนโทนีแม็กกี้ครับ เจสันโมโมอา วางยาวขึ้นไปเมกทองระยะแย่งมงกันอยู่ไรอันเรโน มันบอลยังคลุกคลิกไปมาแล้วมาที่โดนัทภัทรพลนะครับ เราแทงมาสวยโคตรโคตรครับออฟชนะพลหลุดมาแล้วเราให้มาไม้ภัทรเดชเราย้อนหลังไปหมดช่วยยิงกันหน่อยครับเพราะ ยิงหน่อยกับพรี ไม่ไหวแล้วครับถ้าจะจุดโทษทุกคู่แบบนี้เข้มหัสวีย้อนมาที่เอกรังซีโรจน์ครับ เอกรังซีโรจน์ก็เอาเหลียงไปเข้าเหลี่ยมของโดนัทไม่ใช่โดนัทโรเบิร์ตแพตตินสัน โรเบิร์ตแพตตินสันย้อนมาที่เจสันโมโมอาครับ วางยาวขึ้นไปเมกทอระยะก็เก็บบอลได้อีกครับ น้องน็อตผมมาบอกว่าผมว่าไม่แน่ครับมีต่อเวลาอีกแน่ๆครับเกมคู่นี้ครับผมว่าน่าจะเป็น รูปแบบนั้นครับน้องน็อตแม่งไม่ยิงกันเลยครับ นี่ขนาดน้องดาบอกว่าต่อซูเปอร์ฮีโร่2ลูกครึ่งนะแม่ง 0-0 ครับตอนนี้ พีวีวีรภาพครับมาที่โน้ตวัชรบูล โน้ตวัชรบูลครับไปให้กับมิกทรยา เปิดมาด้านล่างก็เป็นบอลของไม้ภัทรเดชตวัดเข้าด้านในเวียต่อที่เข้มหัสวีคืนมาที่เวียขอซัดด้วยซ้ายครับบอลไปเข้ามือของพอเบทานีแล้วคว้างเร็วมาที่ทอมฮอลแลนด์ มาร์คราฟาโล ฮิวแจ็คแมนครับ ไปที่เฮนรี่คาวิลเฮนรี่คาวิลโดนดักแย่งได้แต่ยังย้อนคืนมาที่ฮิวแจ็คแมนได้อยู่ครับเปิดยาวยาวขึ้นไปครับเจเรมี่เรนเนอร์แต่เลี้ยงไปเข้าเหลี่ยมของออฟชนะพลย้ำเข้ามาอีกทีทางฝั่งซ้ายออฟชนะพลก็โดดมงไม่ถึงแต่ยังวิ่งตามมาเก็บจังหวะ2ได้ครับทดเวลาบาดเจ็บ3นาทีครับเกมคู่นี้ พีวีวีรภาพ มาที่เอกร่างซีโร่ครับเปิดยาวขึ้นไปด้านบนมงชงตั้งมา เข้มหัสวีดึงจังหวะหลอกเอาไว้เราดึงจังหวะหลอกอีกทีหนึ่งโยกหมุนวนแล้ววนมาที่โดนัทภัทรพลโดนัทเลี้ยงไปเข้าทางของซูเปอร์ฮีโร่เราจบ90นาทีครับ 0-0 ไปอีก1คู่ โอ้โหตั้งแต่เริ่มทัวร์นาเมนต์มาผ่านมา4คู่จุดโทษไปไม่ใช่จุดโทษสิต่อเวลาพิเศษไป3คู่จุดโทษไป2ต้องรอดูคู่นี้ครับว่าจะจุดโทษเป็นคู่ที่3หรือเปล่า นักพากย์คอแตกพอดีครับ มา ดูกันต่อ เจสันโมโมอา เปิดยาวขึ้นไปแย่งมงการโดนัทภัทรพล หายมาที่จินจินนะครับ พี่มิกทรยามาที่พี่วีวีรภาพ คุณเอกรางซีโร่ก็เปิดไปด้านบนที่โน้ตวัชรบูรณ์ครับ แปะไปแปะมาที่ธันวาสุริยจักร คุณธันวาจะเปิดมาก็ฉลับนิดนึงโรเบิร์ตแพตติสันให้กับฮิวแจ็คแมน เปิดมาด้านล่างครับโดนัทภัทรพลครับให้กับเข้มหัสวี เข้มหัสวีโยกเข้าด้านในเข้มจะให้ต่อมาติดแล้ว จังหวะ2ได้บอลที่ทอมฮอลแลนด์ ทอมฮอลแลนด์พลิ้วหนีพี่วีวีรภาพมาสวยแล้ว แล้วแทงไปที่เดอะแฟลตแล้วแทงไปด้านซ้ายโอ้โหต่อกันเร็วและแม่นมาก ฟาวไม่ใช่ฟาวคอนเป็นฮอกอายให้ต่อมาเดอะแฟลตยิงยัดเสาแรกก็ยังติดเซฟอยู่ไม้นนทพันธ์ช่วยชีวิตเอาไว้ครับ โอ้จังหวะบุกขึ้นมาต่อบอลจากขวาแล้วไหลไปซ้ายแล้วดูการวนหนีผู้เล่นของช่อง7ทำได้ดีโคตรๆครับฮอกอาย โอ้ถวายพานมาที่เดอะแฟลตแต่เดอะแฟลตก็ยิงไม่ผ่านมือพี่ไม้คนนี้ครับ แต่มุมนะฮะมาร์ครับฟาโล วิ่งเข้ามาแล้วเปิดโค้งไปกลางประตูแย่งมงกันอยู่เอสราบิลเลอร์ก็เคลียร์ออกมาโดนัทภัทรพล เอสราบิลเลอร์ไปเคลียร์ออกมาทำไมลืมไปว่าเอสราบิลเลอร์มันต้องบุกสิ เคลียร์ออกมาเฉย บอกอยากยิงจุดโทษ ฮิวแจ็คแมนมาที่เจสันโมโมอา ไปที่ฮิวแจ็คแมนอีกทีนึงครับ เปิดยาวขึ้นไปโดนนัทภัทรพลดักเก็บได้แบบนิ่มๆเอาแต่จ่ายบอลกันพลาดพี่เอกพลาดแบบนี้เปิดโอกาสให้ ซูเปอร์ฮีโร่หยอดข้ามหัวมาในกรอบขอโทษเตะไปอัดใส่แรนเรโนโอ้โหถือว่าแก้ไขได้ดีครับ โอ้จังหวะโดนหยอดข้ามหัวมาแล้ว ดาราช่อง7ตัดสินใจเล่นสั้นครับใกล้ๆที่โน้ตวัชรบูรณ์ บอลอยู่ที่ธันวาสุริยจักรครับ แล้วจบช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกครับยังคงทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมออยู่0-0นะฮะ ไปว่าต่อช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งหลังครับ มาครึ่งหลัง คุณจินจินนะ ให้ไปที่ธันวาสุริยจักรครับย้อนมาตั้งที่โน้ตวัชรบูรณ์ครับ พอเริ่มพากไปนานๆลิ้นเริ่มพันแล้วโยนบ้างกันลึกเข้ามือของวิชชั่นครับพอเบทานี่ นี่พูดถึงก็ไม่ค่อยได้ เจองานยากอะไรเลยนะเกมนี้บอลไม่ค่อยมาถึงพื้นที่สุดท้ายเลยนะครับ ดาราช่อง7วันนี้นี่คือโอกาสก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าว่าเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งอย่างซูเปอร์ฮีโร่ แรนเรโนครับไหลต่อมาแอนโทนีแม็กกี้ครับฟอร์คอนโยกไม่ผ่านธันวาสุริยะจักรครับแล้วพี่เวียย้อนมาตั้งที่พี่ไม้ขอแทงช่องนี้ครับอาศัยลูก sprint speed ของโดนัทถึงบอลก่อนฮักแต่ฮักชนโดนัทยังจะฝืนมาไปเข้าเหลี่ยมของเดอะฮักของเราครับ เราเคลียร์ตวัดออกมาไม่ดีครับเคลียร์ไปให้ดาราช่อง7บุกต่อช่อง7ก็ย้ำมาฝั่งเดิมครับที่ฝั่งซ้ายโดนัทภัทรพล พยายามจะเจาะฝั่งซ้ายของซูเปอร์ฮีโร่แล้วหลุดเข้ามาในกรอบประตูหยอดมาเสาได้แล้วบงเช็ดบางๆโด่งครับคานออกไปครับโอ้โหพี่เวีย พยายามได้ดีครับหลุดขึ้นมาในพื้นที่สุดท้ายแล้วได้จูบครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ได้ลุ้นที่สุดนะฮะในช่วงต่อเวลาพิเศษของช่อง7ครับ สวัสดีคุณอภิธานนะครับแวะมาทักทายครับสัปดาห์หน้านี่มาชมเต็มเกมแน่ครับจัดไปครับพี่อภิธาน เปิดยาวๆขึ้นหน้ามาแย่งหมงกันบอลได้อยู่ที่พี่วีวีรภาพครับ เมฆทองระยาให้กับเอกรังซีโร่แล้วต่อที่เข้มหัสวีตวัดเร็วเร็วมาที่เวียสุกลวัฒน์ไม้ภัทรเดชเลี้ยงไปก็ไม่ดีอีก เอสลามิลเลอร์ถึงที่ทอมฮอลแลนด์ โรเบิร์ตแพตตินสันครับ ให้กับเดอะแฟลตโอ้ยพลิกสวยแล้วต่อมาไรอันเรโดโอกาสทองได้ลองยิงเราเรียบร้อยครับโอ้โหนาทีบาปนาทีสุดท้ายครับซุปเปอร์ฮีโร่ครับ โอ้น่าจะเป็นประตูชัยแล้วล่ะแบบนี้ครับ โอ้เดดพูล คือผมให้เครดิตประมาณ 90% ให้กับเดอะแฟลตเลยครับเอสลามิลเลอร์ที่วนพลิ้วหนีแนวรับของช่อง 7จนหลุดลุ่ยครับ แล้วถวายพานต่อมาที่แรนเรโนคือช่องตรงนั้นพื้นที่ตรงนั้นมันเยอะมากๆครับ ไรอันเรโนได้มีเวลาตัดสินใจเลือกเลยจะยิงมุมไหนดูครับ ลูเบลเลอร์แต่งทีนึงแล้วซัดเลยครับผ่านมือคุณไม้นนทพันธ์เข้าไป คู่ชิงในฝันอีกแล้วครับ ดาราฮอลลีวูดดาร์บี้แมตช์ เรียบร้อย คมจัด 1-0 ครับแล้วจบครับโอ้โหดาราช่อง 7อุตส่าห์ยื้อมาจนถึง120 นาทีดูครับหมดเรี่ยวหมดแรงครับคุณจินจินนะ โอ้น่าเสียดายครับดาราช่อง 7ครับสู้ความแข็งแกร่งของซูเปอร์ฮีโร่ไม่ไหวครับร่วงหล่นตกรอบไปตามระเบียบครับแล้วซูเปอร์ฮีโร่ทะลุเข้าชิงชนะเลิศกับดาราฮอลลีวูดครับ